ยายทองซื้อกล้อง AI อัจฉริยะมาเลียนแบบเสียงสามีที่ล่วงลับเพื่อคลายเหงา แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่กล้องสแกนเจอไม่ใช่ดวงวิญญาณ แต่เป็นฝันร้ายที่ยังมีลมหายใจ ทุกคืนยายจะนั่งคุยกับกล้องที่ส่งเสียงนุ่มนวลเหมือนลุงมั่นไม่เคยจากไป ยายรักและเชื่อมั่นในเทคโนโลยีนี้มาก จนมองว่ามันเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวในบ้านไม้หลังเก่าที่เงียบเชียบ กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะยายกำลังหลับลึก เสียงแจ้งเตือนจากมือถือดังสนั่น พร้อมข้อความว่า ตรวจพบสมาชิกใหม่ในบ้าน ยายสะดุ้งตื่นด้วยหัวใจพองโต เพราะคิดว่าลุงมั่นกลับมาหาในร่างทิพย์ตามความเชื่อส่วนตัว เธอรีบเปิดแอปดูภาพเรียลไทม์ทันที แต่แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น เมื่อหน้าจอแสดงกรอบสแกนใบหน้าสีแดง2จุด จุดแรกคือใบหน้าของยายที่นอนอยู่บนเตียง แต่อีกจุดกลับลอยเด่นอยู่บนฝ้าเพดานที่เผยอออกเหนือหัวเธอพอดี ยายกลั้นหายใจมองจอมือถือด้วยความสั่นเทา ก่อนจะเห็นมือผอมเกร็งค่อยๆเลื่อนแผ่นฝ้าออกอย่างเงียบเชียบในความมืด มันไม่ใช่ผีสามีที่แสนดี แต่เป็นโจรที่แอบกบดานอาศัยอยู่บนเพดานบ้านยายมานานนับเดือน และกำลังจะลงมาทำร้ายเธอ กล้อง AI ไม่ได้เรียกวิญญาณ แต่กำลังทำหน้าที่ช่วยชีวิตยายจากคนเป็นที่น่ากลัวกว่าผีหลายเท่า ยายรีบกดปุ่มไซเรนฉุกเฉิน จนโจรตกใจหนีไปได้หวุดหวิด ชีวิตยายรอดมาได้เพราะเทคโนโลยีที่เธอเคยคิดว่ามีไว้แค่แก้เหงา ทิ้งไว้เพียงคำถามชวนขนลุกว่า ในบ้านที่คุณคิดว่าอยู่คนเดียว ความจริงแล้วมีใครอีกคนจ้องมองคุณ